สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ใช้ของที่มี กินของที่มี เลือกหาในสิ่งที่จำเป็น และมีความสุขอย่างพอเพียง ดูจะเป็นวิถีชีวิตที่หาได้ยากในสังคมปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่ามีชุมชนเล็กๆ อยู่ชุมชนหนึ่งค่ะ ที่ดำเนินวิถีชีวิตอย่างเรียบง่าย และเป็นต้นแบบของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่น่ายกย่องเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวของชุมชนแห่งนี้จะเป็นอย่างไร ไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ชุมชนบ้านชุ้ง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิต ให้ตั้งมั่นอยู่ในทางสายกลาง และคำนึงถึงความพอประมาณ
บ้านชุ้งเองตั้งแต่ปี 50 ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของการน้อมนำปรัชญาพอเพียงมา โดยที่เรามีการนำตัวอย่างของครัวเรือนต้นแบบ มาเป็นโมเดลในการขยายผลในการลดรายจ่ายนะฮะละเลิกอบายมุขแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการ สร้างอาชีพเสริมขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีการระดมทุนประมาณนี้ค่ะจนเป็นสามารถเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านอื่นๆได้นะ
ชาวบ้านบ้านชุ้งนั้นประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวและการเลี้ยงสัตว์ อีกทั้งยังมีการทำเกษตรอินทรีย์ การปลูกผักปลอดสารพิษ การเผาถ่านน้ำส้มควันไม้ เป็นอาชีพเสริม เพื่อเป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ของคนในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการสร้างพลังงานทดแทนไว้ใช้ในครัวเรือนอีกด้วย
แต่ก่อนหมู่บ้านนี้เราใช้ปุ๋ยเคมีในการทำการเกษตรในการปลูกผักสวนครัว แต่พอได้รับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว เราปรับมาใช้เป็นจุดเด่นคือทำปุ๋ยอินทรีย์หมักแห้ง หลังจากนั้นก็มีทำ กลุ่มกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำสมุนไพรของหมู่บ้านของเราที่เด่นขึ้นมา แล้วก็หลังท้ายสุดก็มีการ ทำเกี่ยวกับถังเผาถ่านน้ำต้มควันไม้ ได้รับผลดีก็คือชาวบ้านนี้ ก็ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน แล้วก็สะสมมาจนถึงให้กับหมู่บ้านของเรา ได้รับผลดีมากนะครับผม
ผลิตผลทางการเกษตรที่นอกเหนือจากการอุปโภคบริโภคกันในชุมชนแล้ว พืชผลต่างๆเหล่านี้ก็ได้ถูกจัดจำหน่าย เพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัว อีกทั้งกรมการพัฒนาชุมชนได้เล็งเห็นถึงความเข้มแข็งของคนในชุมชนแห่งนี้ จึงได้มีส่วนสนับสนุนและส่งเสริมให้มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อให้ทุกครอบครัวสามารถวิเคราะห์รายจ่ายของตนเอง และวางแผนลดความฟุ่มเฟือยลงได้
พอทำบัญชีแล้วสิ่งที่ว่าเราควรซื้อสิ่งนี้จำเป็นละค่ะแต่เราจะซื้อลดปริมาณเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องไปได้รายได้ตรงไหนมาเท่าไหร่ รายรับเราเท่าไหร่เราถึงจะเหลือเงินเก็บถ้าทำตรงนี้แล้วจะรู้ค่ะเชื่อแน่ว่าต้องมีเงินเก็บทุกคนถ้าทำได้นะคะพึ่งตัวเองได้เต็มร้อยเลยค่ะถ้าทำตรงนี้ได้
ของบ้านชุ้งเองเขาหาต้นแบบได้แล้วเนี่ยก็เป็นการขยายผลจากครัวเรือนที่เป็นต้นแบบเข้าไปสู่ครัวเรือนอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ของบ้านชุ้งเองโดยที่มีกิจกรรมอื่นๆที่เขาสามารถจะทำร่วมกันจากต้นแบบได้
ทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจอันดีของทุกคนในชุมชน นับเป็นทางหนึ่งในการสร้างเกราะคุ้มกันทำให้ชุมชนบ้านชุ้งนั้นสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเองและเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบสืบไป
การดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อของชุมชนบ้านชุ้งจังหวัดสระบุรีแห่งนี้ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมานับว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้จนได้รับการยกย่องให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่เราทุกคนควรยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตค่ะ ในครั้งหน้ากิฟจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งชุมชนที่มีความเข้มแข็งไม่แพ้กันเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นติดตามชมกันในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ